นี่ก็จะเป็นทฤษฎี Butterfly Effect EP 1นะฮะ คือหมอกระต่ายถูกบิ๊กไบค์ชน ก็คือว่า อย่าง สาเหตุเลยคืออย่างแรกนะฮะ คือม้าลายอ่ะต้องมีไฟแดงกด คือถนน6เลนนะไม่ต้องทำสะพานลอย เพราะว่าสะพานลอยเนี่ยเอา100คนอ่ะ คนขึ้นไม่ถึง10คน เพราะว่าถ้าเป็นไฟแดงกดเนี่ยมัน บางทีคือรถมันจะไม่เห็นนะฮะ แล้วถ้าเป็นไปได้ควรมีเสียงไซเรนหรือมีป้ายโฆษณาไอ้ป้าย Google อ่ะข้างบน มีกราฟิกขึ้นเวลาคนข้ามฮะ เพราะว่าบางทีโดยธรรมชาติเนี่ยคือคนขับรถมันจะขี้เกียจเบรกอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ อย่าง ที่ อย่างรถตู้บังเงี้ย ก็คือจริงๆคุณไม่ควรขับเลนขวาสุด เพราะว่าถ้าคุณเร่งไปจังหวะนั้นอ่ะ มันจะกลายเป็นมุมอับใช่ไหมฮะ เพราะว่า คุณจะมองไม่เห็น ทางซ้าย ฝั่งที่รถบังอะฮะ แล้วอีกอย่างนึงคือต้นไม้เกาะกลาง บางทีปลูกเยอะเกินไป คือมันจริงๆต้นไม้ไม่ควรปลูกบนถนนอยู่แล้ว แล้วก็ คือขับเร็วเกินไป แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณขับเร็วเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนเข้ามาเลนกลางหรือเลนซ้ายเพื่อให้คุณมองเห็น มองทั่วฮะใช่อันนี้คือลักษณะว่าถ้าคุณไปเร่งแล้วด้านข้างเป็นรถตู้เนี่ยมันก็จะเป็นมุมอับ อะไรเงี้ย ก็คือ รวมๆก็จะประมาณนี้ฮะ